และนี่คือคำดูถูกทั้งหมด นี่คือคอมของผมที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบัน ผมเริ่มเล่นดนตรีไทย แล้วก็เก็บมะนาวไปขาย ธุรกิจขายมะนาวของผมกำลังไปได้ดี แต่ติดช่วงโควิดนี้ เลยเป็นไปได้ยาก นี่คือเงินก้อนแรกที่ได้จากการขายมะนาว อันนี้ชุดไว้ไปออกงาน แล้วก็แว่นตา โกนหัวสไตล์เม็กซิกันแก๊งสเตอร์ นี่ก็ไก่ที่ชนชนะมา 44,000 ผมทำสตู เดี๋ยวผมจะให้ดูคอมเครื่องเก่าของผม นี่คือคอมเครื่องเก่าที่หลายคนดูถูก และนี่คือคอมเครื่องเก่า 3 ปีที่แล้ว ผมทำอะไรบ้างเหรอ ผมเลี้ยงกุ้ง เปิดเพลงฟัง ทำเพลง ทำเพลง จนวันหนึ่งผมได้โมเดลอุลตร้าแมนกับเครื่องใหม่ 3 เครื่อง และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเพื่อนมาคอยตัดผมให้ ทำให้ผมได้ประหยัดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง และก็มีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็คือ เลี้ยงไก่ชน นี่คือไก่ชนที่ผมเลี้ยง หลายตัวแล้วครับ แน่นอนคุณดูถูกผมได้ แต่อย่าดูถูกความฝันของผม นี่ตอนไปซ้อมดนตรี แล้วก็นี่ก็คือเงินก้อนแรกที่ผมได้จับ และนี่ก็คือเงินก้อนที่สอง 30 แบงค์เทา และนี่คือเงินก้อนที่สาม 60 แบงค์เทา อันนี้ตอนไปชนไก่ชนะครับ หมู่คอมได้ทำธุรกิจขายเป็ด เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีธุรกิจขายข้าวโพด ไปรับเขามาขาย กิโลละบาท ขายถุงละ 20 แต่มันก็ยังไม่พอใช้ ผมต้องไปทำงานที่กรุงเทพ นี่ ทำงานสูงไหมล่ะ ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์ไปทำกับลุง แล้วก็รับจ้างส่งขนม ทำขนมขาย นี่คือเด็กปั้นของผมนะครับ และนี่ก็เด็กปั้น เริ่มมีแหวน พาเด็กปั้นดูหนัง น่ารักไหมครับ ให้เด็กปั้นเล่นคอม ซ่อมคอม ปั้นมาเล่นที่บ้าน ก็เล็กน้อย และก็มีวันพักผ่อนบ้างก็คือ นิดหน่อยดื่มบ้านเพื่อน สังสรรค์ ซื้ออะไรทำรถ เล่นเกม แคสเกม ไปเรื่อยๆ นี่คือตังค์ทำงานวันแรก วันละ200ได้ทิปอีก120อดมื้อกินมื้อก็ผ่านมาแล้ว อดมื้อกินมื้อ นี้ภาพนี้น่าจะเป็นตอน พ.ศ. 2559 แบกข้าว รับจ้างแบกข้าว ก็มีเวลาพักบ้างก็เก็บมะพร้าวกิน เป็นไงครับ ข้าวเยอะไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ข้าวเยอะมาก ขนข้าว ขึ้นรถ แล้วก็เตรียมส่งนายทุนครับ และนี่คือเงินที่ได้จากการรับจ้างขนข้าว และแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอ และนี่คืออีกหนึ่งความประสบความสำเร็จ ผมได้จับเงินก้อนเงินแสน ครั้งแรกในชีวิต จนผมมีทุกวันนี้ ก็อยากจะฝากถึงสุดท้ายนี้นะครับ อย่าเอาคำดูถูกมาคิด จงเปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นดูผิด สวัสดีครับ เจมส์ ธีรพัฒน์